ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ก็เป็นแบบนี้เธอยังมีจังหวะเห็นไหม ก็มันใจมันใจมันโดนว่ารัก ปิดไม้แขวนเสื้อสี่พัน สี่พันเธอเอาไม่เอาเธอฉันบาปหรือเปล่าคุณเธอมากับฝนพิมพ์เล่นๆนะเปล่าเนี่ย สี่พันน่ะ ฮะ คุณมากับฝนขอเลขบัญชีป๊าดคุณมากับฝนแคปเลย แคปแล้วส่ง message มาใน message เลยใน message TikTok เนี่ย คุณมากับฝน มีอันเดียวเนี่ย คุณมากับฝน ป๊าดอย่างวะ ส่งผู้ชายมาคุณมากับฝนบอกให้ส่งผู้ชายมาว่ะคุณมากับฝนอายุเท่าไหร่คะ คุณมากับฝนอายุเท่าไหร่คะ บอกสเปคมาเลยค่ะคุณมากับฝนแนะนำตัวเองมาเลยค่ะคุณมากับฝนประมูลประมูลไม้แขวนเสื้อไปสี่พันคุณมากับฝนมาเลยจ้ะ คุณมากับฝนมาเลยจ้ะ เธอไม้แขวนเสื้อฉันเอาไปทำอะไร ของขลังพระแม่พระแม่ทรงงานแล้วเอามาคุณมากับฝนว่าไง อยากได้แบบไหนลูกอยากได้แบบไหนคุณมากับฝนอายุเท่าไหร่คะ ต้องเชิญเข้าไลฟ์แล้วคุณมากับฝนมาโทรมาหาแม่หน่อยแม่จะคุยด้วยใส่แว่นคุยด้วยแล้วเนี่ย คุณมากับฝนมาแม่จะคุยด้วยประมูลไม้แขวนเสื้อแม่ไปทำไมสี่พันลูก ฮะ ส่งเลขบัญชีไม่เอาลูกมาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อน สี่พันฉันก็ไม่เอานะเธอฉันเกรงใจ เห็นฉันบ้าๆบอๆแบบนี้ฉันก็เกรงใจคนเป็นนะพวกเธอ อยากมีแฟนดีๆสักคนเปิดบริษัทจัดหาคู่แล้วอะ แว่น ไม่ขายใส่ให้ดู แว่น ใส่ให้ดูไม่ขาย แว่นใส่ให้ดูไม่ขาย รองเท้าโชว์ให้ดูไม่ขาย โชว์อะไรอีกดีโชว์อะไรอีกดีกระเป๋าชาแนลมีใครจะเอากระเป๋าชาแนลฉันไหม โชว์ให้ดูขายดีไหม เอาอะไรอีกดีอะ เอาอะไรอีกดีอะเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน เอาอะไรอีกดีพวกเธอเอาอะไรพวกเธอเอาอะไร เสื้อเด็ก เสื้อลูกฉันยังใส่อยู่เลยพวกเธอเสื้อลูกฉันลูกฉันยังใส่อยู่เลย เดี๋ยวประมูลไปประมูลมาพรุ่งนี้ลูกฉันไม่มีเสื้อผ้าใส่ หนูอยากได้กระเป๋าขายลอตเตอรี่แม่คนดูเยอะมากกิ๊บติดผม กิ๊บติดผม กิ๊บติดผมเหรอพวกเธอ พวกเธอฉันจะต้องนอนแล้วนะฉันถ้าฉันจะทิ้งทั้งหมื่นคนไปตอนนี้ได้ไหมฉันจะต้องนอนแล้วนะพวกเธอฉันต้องฉันยังไม่ได้ปักตาเลยนะปักตะกร้า พวกเธอฉันปักตะกร้าได้ยัง พวกเธอฉันปักตะกร้าของฉันได้หรือยังเนี่ยฉันมาคุยแบบไม่มีสาระเลยอะกับพวกเธออะแต่ก็ไม่เป็นไรฉันก็สนุกดีนะฉันหายเหงา ฉันหาของก่อนเอาไม้จิ้มฟันฉันไหม มีใครประมูลไม้จิ้มฟันฉันไหม ไม้จิ้มฟันฉันเริ่มหนึ่งบาทมีใครสนใจไหม ไม้แขวนไม่ขายแล้วสี่พันใครจะไปขายล่ะสงสาร ฉันไม่อยากเอาเงินใคร ฉันไม่อยากเอาเงินใครไม้จิ้มฟันเอาเหรอ ไม้จิ้มฟันเอาเหรอเอาไหมไม้จิ้มฟัน เมื่อกี้คุณมากับฝนนะสี่พันไปแล้วนะไม้จิ้มฟันเอาไหม เอาเหรอ ไม้จิ้มฟันยังจะเอาอีกเหรอ หรือยังไง ยี่สิบเก้าสามร้อย นี่ประมูลเอาสังคมกันหรือเปล่าเนี่ยฮะพวกเธอไม้จิ้มฟันพวกเธอจะเอาไปจิ้มอะไรกัน ฮะหนึ่งแถมหนึ่งไม้จิ้มฟันคืออะไร พวกเธอนี่ พวกเธอดูก่อน เสื้อผ้าฉันมีเยอะแต่ยังไม่ขาย แว่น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 เอาแว่นอีกปะ ของขลังอะไรล่ะ ของขลังเอาไม้จิ้มฟันไปเป็นของขลังเหรอ ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นอันต่อไป ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นใครชอบอันไหน เฮ้ยทำไมมีสี่ตาอุ๊ย ใส่แว่นสองอันต่างหากล่ะอุ๊ยทำไมมีสี่ตาอุ๊ยใส่แว่นสองอัน อืม ต่างหู สีดำต่างหู อะไรอ่ะประมูลแว่น ประมูลแว่นเหรอ อ่ะอ่ะประมูลประมูล แว่นอันนี้อ่ะประมูลมามาใครอยากประมูลเท่าไหร่ก็ประมูลมาคาเรนวอลเกอร์โอ้ย พวกเธอนี่ พวกเธอฉันไปนอนแล้วนะ ฉันไปนอนได้ไหมอ่ะฉันขอตัวไปนอนได้ไหมพี่บีมีเสื้อผ้าพ่อแม่ลูกไหมไม่มีอ๋อมีเสื้อผ้าพ่อแม่ลูกไม่มีมี คาเรนวอลเกอร์อย่าเทนะแม่ พวกเธอจะเทฉันหรือเปล่าถ้าฉันปักตะกร้าฉันตอนเนี้ย พวกเธออย่าเพิ่งเทฉันนะ แว่นสองร้อยอุ้ยแต่ละคนประมูลเอาสังคมกันจริงๆลูกเอ้ยแว่นแม่เท่าไหร่ลูกไหมไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน เหงาจริงแหละ ปักอะไรอ่ะ เออปักแล้วนะปักครีมแล้วนะใครจะมาคุยกับฉันเนี่ยฉันไม่คุยด้วยแล้วนะ ปักแล้วนะใครจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ ปักก่อนปักก่อน ปักให้หมด มีแป้ง มีกันแดด มีเซรั่ม ทำไมมันมืดๆวะ อ๋อ ใส่แว่นอยู่นี่หว่า อุ้ย ป๊าด โอ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษความเฉื่อมล้มของตัวเองด้วยนะคะ ก็ว่าทำไมมันมืดๆ ปักแล้วนะ ใครจะซื้อก็ซื้อ ใครไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ หืม ใครก็ซื้อก็ซื้อ ใครไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ อ่ะ คุยกันไปเอง แม่เอาฮาป้า บางทีก็ไม่ได้เอาฮา บางทีก็เฉ่อมเลิ้มของตัวเองอะ แว่นเริ่มพันห้า เอฟเสื้อให้เมียผมหน่อย เมียไหนกะ ชอบทำไมมันมืดๆ แว่นอะไร ฉัน ครีมกันแดด พวกเธอจะให้ฉันรีวิวอะไรอะพวกเธอฉันปักละ ซื้อกันเองอะรีวิวกันเองเลย นั่งดู ซื้อค่ะเสกคาถาให้ด้วย ปักไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันไม่ใช่ ไม้จิ้มฟันของตัวเองลูก ไม้จิ้มฟันของตัวเอง มีสองร้อยซื้ออะไรได้บ้าง มีสองร้อยเหรอลูก เอาไปแค่ฝาลูกเอ้ย เอาไปแค่ฝาลูก ขอดูสีดำ เอฟกระเป๋าค่ะแม่บีเออ เอามา เอฟกระเป๋านะ กระเป๋าทั้งหมดนะ กระเป๋าแสนอะไรนะ แสนหกเก้านะ กระเป๋าแสนหกเก้า เดี๋ยวมีอารมณ์เดี๋ยวลดให้อีกกระเป๋าอะแสนหกเก้า ใครสนใจนะกระเป๋าแสนหกเก้า ขอเลขเด็ดงวดนี้หน่อยจ้ะบีป๊าด คุณพี่ขาถ้าหนูรู้เลขเด็ดนะคะ ป่านนี้หนูไม่มานั่งไลฟ์แล้วค่ะ คุณพี่ขา มากินส้มตำเด้อจ้า ใครกรึบๆอยู่บ้าง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ